อืม ต้องใช้ความพยายามเยอะเลยกว่าจะออกแต่ละอันแต่ละอัน นี่ ทีมงานหลายๆคนก็เริ่มเหนื่อยกันแล้ว นะเนื่องจากว่า ต้องใช้กำลังเยอะ กว่าจะ แงะเทียนออกจาก โคมได้ นะสาเหตุที่ต้องแงะออกเพราะว่า นะเดี๋ยวเราจะใช้โคมนี้ไปติดกับเสานะที่กลางสนาม สนามกีฬาแห่งชาติของประเทศมองโกเลีย นะทีมงานชุดนี้ก็เป็นชุดที่กำลังปั่น ปั่นไส้เทียนกันอยู่ นะงานนี้ต้องทำเป็นทีมนะทำเดียวไม่สำเร็จนะต้องอาศัยความเป็นทีม ประธาน ไอ บี เอส มาแล้ว ทักทายหน่อย
ครับสวัสดีครับพี่
เออ
นมัสการครับพี่